อ่าสวัสดีค่ะน้องทุกคนนี่วันนี้เรากลับมากับการ review ของเล่นเคลื่อนไหวได้นะคะ นี่วันนี้เราได้ของเล่นมาใหม่น่ารักมากเลยนั่นก็คือปลาดาวนั่นเอง Starfish Starfish Flash Electric นั่นเองนะคะ นี่เรามาแกะ unbox กันเลยดีกว่านะคะ ว่าด้านในจะเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลย นี่แกะกล่องเลยนะคะนี่ น้องเป็นยังไงบ้างจะเคลื่อนไหวเคลื่อนที่อะไรยังไงบ้างเรามาดูนะคะ นี่เรามีสีส้ม แล้วก็สีเหลืองนะคะ แต่ว่าตะกี้ที่ทดลองใส่ถ่านแล้วเราใส่แค่สีส้มตัวเดียวไปก่อน นี่นะคะ เราลองเปิดดูฟังก์ชันน้องอะฟังก์ชันน้องมันน่าจะเป็นวิ่งแบบวนนะคะ นี่มันมีล้อติดมาด้วยนะคะ แล้วก็เราลองเปิดดูก่อนมันมีไฟอะไรพวกนี้หรือเปล่าเฮ้ยจริงๆมันมีไฟนะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ตอนนี้เราอยู่ในที่แจ้งที่สว่างมันก็เลยไม่เห็นไฟนะนี่ นี่เดี๋ยวนะเราลองปล่อยน้องวิ่งดูนะนี่น้องน้องน้องหมุนแล้วเห็นปะนี่อ่ะเดี๋ยวเราลองให้น้องหมุนตรงนี้นะ นี่อ้าวมีติดมีติดโอ้โหหมุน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 ใหญ่หมุนใหญ่อาจจะมีติดไปบ้างนะคะนี่ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมเหมือนดำน้ำอยู่ติดนะพื้นที่น้อยพื้นที่มีน้อยเสียงเหมือนดำน้ำอยู่เห็นปะแล้วนี่ก็เป็นปลาดาวนะคะ น้องใหม่ของเรานั่นเองนี่เราปิดแค่ตรงนี้ก่อนนะเราปิดแค่ตรงนี้ก่อนน้องก็จะไม่วิ่งละอะตรงนี้เห็นปะนี่ก็จะมาอยู่เป็นกับเพื่อนเลยสีเหลือง starfish แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ยังไงถ้าน้องๆสนใจก็ลองไปหากันเล่นดูนะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย